เือเือตัวเรียบร้อยพี่นนองลารถออกเอมมด,กดินทางหาบงเิงรถกันเลยครับผม่นี่ยคนเนี่ยน,นี่ื้นยางนี่เป็นบอ่นอคนนี่แล้วเอากระเป๋าไปตัวนะคนท้าเด้เอื่นเนาะ,ะตอนนี้อยูนยู่มุกพี่น้อยมุดดาน ากับลูกซายกับสากระตูนต้นบายดอกคำลูกซ้ายก่อนก่อนแล้วนะอ๋อก่อนยังวันก่อนยังลูกอย่าก่อนได้เป็นแต่หัวน้ำใบใสยังมอเอินอยู่เนาะ จะม้วึงเลยเด้ไยนี่เนจืนแล้วเฮ้ยเป็นจืนแล้วเป็นือะนะเ็ลงมาเลยมันยังว่าซุเปอร์รถเป็นลงมาเลยมาแอนเอดก่อน่อนเลย <c oughs> <c oughs>

อยน,นออรถตอนนี้น่ารถก่อมันถาขุ้นมากัาาานขบไดนหงือฮะก็นั่งทีแม่่หรถตันเอาออกนะว้าเป็นไอยู่ี่นั่งไ้ช่ติดะไปยังส่งเผยับห้าแย็สรถเด้อบอกแม่กับุณยยัแม่าเป็นยังของหน้าโอ้เป็นตขออยู่้นี้ มุเป็นตากระแกกูเนี้ยใชะตอหมองน้ำรวดถมีมันมันแรงนะจะบวกันแต่เนี่ยได้เนี่ยไปได้ไรได้ก่อนไนีเป็นเนี่ยก็แล้วก็ปวดเิีดปัดทางรถอยู่ สอ้เดิับว่าเป็นเนาะเดินกำลังออกไปจากคนทรงบุญทหารไปหาคนทรงโุราดในงานเด้อนี่ี่้อ้พชีกระนมใง้น้องดิเออวันเมื่อจังสื้อให้น้องเูกเมื่อจังซื้อกนมงให้น้องมิวห้องกระใก็เชี่ยซื้อขนมให้น้องเลโอ้ยเจ้าวานสื่อใส่ปากแต่พอกินสื่อวกุ้งเจ้าวัด สีเขีมอใหสีมให่ใช่ไหมเกงเยูคลาตเกงงานยคาเก่มาค้ามยูคลาเต็มพงอกันยูคลาตเจอลาลุงนี่ะลุงขอกันยูคลาตมลุงเก่มาค้ามก่อนเก่มาค้ามดีก่อนัวลดหน่อยดีดีเด้อด ดี ور. ขนาดดีใจนิอะไรโอ้ใบอะไรดินเลยต่อพี่น้องดีจว่าพี่รถมากขค้นนี่อ๋อถ <K> ้าก <Lock> ็เริ่มงานแลวพี่น้องเองฝึกงงานฝึกแค่มาขามตรงแต่ใซนันนี้พี่น้องใส่เนี่ยเขาจะสอมหุ่งนะมาแค่มาขามแมนบอกมาขามแซ่อิ่มทุโองแค่ีนะทุเส้น เป็นมือซ้ำอะเนได้พี่น้องไหมตามเข่งนลเข่งหนึ่งยังโม่ลอดเมิดมือเมือมือได้เมื่อเข่งโพดโพดอกสีหอดสีลวกภายในโลละหบาทบอลอดอกพี่น้องไหมมือละเข่งหนึ่งมันเศร้ากว่าโลเศร้าเศ้าว่าโลพได้ไดบัหาบาทสอคนวอคนบมันยังฝึกงานบจะลวกพี่น้องจ๋าลูกไส้ใครแตกมนี้นะทำงานน แ่ได้งานอนงมวเามามอคืนนี่เามาแวก็แตงบนรยูมันนอนอย่งไรเมื่อนเวลาจะไปเต็มที่โย่เราไปชื่อนี่เนาะนนๆแม่ยิ่ไร้ตวไรไม่หลุดกับสบายทีนึงในนั้นเจ้านายเทีอีกไปเดินยังเดินไทยเดินเดินยังตะวัสบายกั พิจิกยเดีอยนี้นะกันยาพิจิกาพอที่เดินตุนล่าแล้วละาเดินยังต่อไปนะพจิกเดินพิจิกาก็ได้เก็บมาค้าแวพี่น้องมาคาสุกต่อเราก็เลยมายาบ้านได้หน่อยกันเหตนะพี่น้องให้คอยวาสนาใ้อยอยู่เพื่อนได้พี่น้องไ็ได้หมดเลยเก็บมูลสิบมูลหาเขาอยยาคอยวาสนาบ่ ส no well, like okay, ู้๋เนาะเพื่อนพอยู่พี่น้องไหมโอเคเพื่นออกข้างนอกทางแกกันนี่เอาเผาเงินให้เพื่อนเดี๋ยวเอาจเบิึงให้เบิึงบนนอนก่อนนี่อะไรบนนอนเหาอจะทำนี่แหละเนาะไอยู่คือเงินจากองกับบรายน้ำพี่น้องเนาะมาเหตุงานทำแมนไอ้ยูสบายก็นี่ก็บยูเงอนได้แล้วพี่น้องเนาะธรรมดายูเนี่ยกองครัวบนอาบน้ำกับธรรมดาอยู่ วันอยู่วันเศร้าอยู่ซองข้อรัวเะไรพี่น้องเลยมากับลามรายน้ำลูกทรายไข่แตกนอนอยู่ในฝุ่นได้เชี่ยพาพี่น้องไปเบิ่งลูกทรายก่อนนี่พี่นอ <c oughs> ้องหมวกนอนนี่พี่น้อง <c oughs> ครอ้ครั่วฮะ <c oughs> โอ้ลูกไส้ไข่พี่น้องเลย เราไข่แตกพี่น้องเลยไข่แตกไข่แตกเต๋อพี่น้องเลย,ยุใส่ไข่แล้ววันนอนบุยม,มามาเมื่อคืนเราหอดพี่กับบ้านตีสี่พี่น้องเลยเราหอดกันป๊กโ,โซเพร่ออะไรกับบ้านเที่ยงคืนเพื่อนเพื่อนไปรับอีน้องมันไก่เนี้ยวันลอยโลจากกัน โอกเจ้คนหลอดมืพี่กับอันลอยก็โลใส่นอนมือไข่แตกมันนอนหามเนาะทำไข่ปลูกเก้าไข่ปอเหยวเข่าเยห่ละเฮะมาวป้อเศร้าไข่ละใส่คนไปใส่พอเบิงใส่บองเบิ้งคิงก่อนคิงว่ากันไดู้กเด้อ ไปบาบาดมันหัวเนละ้โอ้ปไปเลยไข่นอนนอนอิ่มบาลูกละแ่นอนบ่อิ่มบ่อนีน,น,ลลน,น,มน่มาเมื่อคืนเราไปนอนใั่ไหเล่กแกะเนาะล,ล้วพื้นเนาะไปเลยพี่น้องสำานียงลพี่น้องพอกันคิหนานสบายดี